สวัสดีค่ะ วันนี้เอสก็จะมา บอกเล่าเพื่อนๆดีกว่านะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับ อันนี้เป็น อาการเป็น เขาเรียกอะไรประสบการณ์ตรงของเอสนะคะ กับ การที่เราอาการของโรควิบวับนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็คืออยากฝากเพื่อนๆให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อันดับแรกก็คือเราก็จะมีอาการแบบว่าปวดหัวนะคะ ปวดหัวมาก แล้วก็จะมีอาการแบบเจ็บคอนะคะ ทุกคนแบบ เจ็บคอแล้วจะไอแบบว่าแห้งๆ แล้วก็จะมีน้ำมูกไหลนะคะ จะเป็นอยู่ประมาณ 2-3 วันนะคะ ไม่นาน เพราะว่าถ้าเรา ขยันแบบ กินยาแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นๆนะคะ แล้วก็สำหรับเอสก็จะ มีการต้มน้ำขิงนะคะ ดื่มทุกวันนะคะ ซึ่งมันจะแบบขับเหงื่อแล้วด้วยนะคะ ทุกคนทำให้เราแบบ ฉี่บ่อย มันสามารถล้าง ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ล้างสารพิษในร่างกายเราได้ด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ หลายคนก็ถามว่าเอสเป็นยังไงบ้าง เอสก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ทุกคน คือเอสจะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ ถามมานะคะสำหรับหลายๆคน เพราะว่า จริงๆแล้วก็ไม่ได้บอกใครมากมายเลยนะคะ คือมันก็เป็นเหมือนหวัดธรรมดานะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่าร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ คือเอสอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยป่วยนะคะ ทุกคนไม่ค่อยเป็นอะไร คืออันนี้ก็ประมาณรอบสัก3 ปีนะคะเพิ่งจะป่วยนะคะ ก็มีอาการประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบปวดหัวนะคะ ปวดหัวมาก ก็สิ่งที่ทำได้ก็คือแบบทานยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็ยาแก้ไอเจ็บคอนะคะ ทุกคน ส่วนอาหารที่แบบ คือจะบอกก่อนนะคะว่าทานอะไรแบบมันจะจืดนะคะ มันไม่มีรสชาติ แล้วก็ลิ้นเราอ่ะจะชามาก แล้วก็แบบ มันจืดทุกสิ่งอย่าง กินอะไรก็ไม่อร่อยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้ก็ ถึงกินได้ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่อร่อยนะคะ จืดค่ะ จืดมากค่ะทุกคน อันนี้คืออาหารคนป่วยนะคะ ก็จะได้กินแบบนี้ นี่ก็จะมีแต่โจ๊กนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เกาเหลาเลือดหมูนะคะ คือ สั่งเคอรี่มานะคะ เคอรี่มาห้อยไว้หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีข้าวมันไก่ มีแต่ของจืดๆนะคะ ทุกคน กินอะไรก็ไม่อร่อยเลยอะ่ะ แต่ก็ปากเก่งเหมือนเดิม ช่วยเพื่อนได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้เอ๊ก็จะมาบอกแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ให้พยายามดื่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ต้มน้ำขิงทานนะคะ คือกินยามาก ลิ้นชามากเลยนะคะ ป่วยก็ต้องทาลิปนะคะ ต้องสวยเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ไม่ปากซีดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ